ตอนนี้ครับมือราดน้ำกรดใส่แม่และน้องแปดเดือนเนี่ยโอ้โหเวรกรรมตามติดครับร้องโหยหวนรู้สึกผิดแล้วผมก็เลยขอแปลสิ่งที่มือน้ำกรดเนี่ยโพสต์ให้ทุกคนฟังครับฉันรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปฉันเสียใจและไม่สามารถกลับไปแก้ไขอะไรได้อารมณ์โกรธเพียงชั่ววูบทำให้ฉันเนี่ยสูญเสียทุกอย่างฉันได้รับผลของกรรมและคำสาปแช่งฉันจะปรับปรุงตัวขอโทษที่ฉันได้ทำลงไปเฮ้ยตอนสาดน้ำกรดใส่น้องเนี่ยยังกล้าไปสาดต่อหน้าเลยที่อย่างนี้จะมาโพสต์ขอโทษเหรอครับถ้ารู้สึกผิดจริงเนี่ยก็มาขอโทษต่อหน้าดิติดต่อมาได้เลยครับผมพร้อมที่จะพาน้องกับแม่เนี่ยไปเจอทุกจุดทุกที่แล้วลองใช้สมองอันน้อยนิดเนี่ยคิดก่อนนะว่าน้องเนี่ยเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้ผมบอกให้นะต่อให้คุณเนี่ยเอาน้ำกรดเนี่ยไปสาดผู้หญิงทุกคนที่เข้ามายุ่งกับผัวคุณเนี่ยก็ไม่ทำให้ผัวคุณเนี่ยหยุดที่คุณหรอกครับเพราะผัวคุณมันไม่รู้จักพอแค่คำขอโทษเนี่ยใครก็พูดได้นะกลับมาดูแลมารับผิดชอบเขาดิ
กดติดตามของจริงเท่านั้น แอปแดงกันจอมพลัง Channel แอปฟ้ากันจอมพลังช่วยสู้ TikTok กันจอมพลัง กดของจริงเท่านั้น